แจ้งข่าวเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม หกเจ็ด ครับ มีความคืบหน้าข่าวด่วนเหมือนกันสำหรับโครงการปุ๋ยคนละครึ่งครับ ว่าจะมีการเลื่อนโครงการออกไปอาทิตย์หนึ่งท่านผู้ชม ก็คือจากเดิมจะเริ่มโครงการปุ๋ยคนละครึ่งในวันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ สิบห้า กรกฎาคม หกเจ็ด ปรากฏว่ามีการเลื่อนโครงการปุ๋ยคนละครึ่งออกไปเป็นวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หกเจ็ด ก็คืออาทิตย์หน้านะครับเนื่องด้วยว่าจะมีการปรับปรุงนะครับ ราคาปุ๋ยให้เป็นมาตรฐานเดียวกันก่อน จึงมีการเลื่อนออกไปก่อนนะครับ ก็จากเดิมวันจันทร์นี้ สิบห้า กรกฎาคม หกเจ็ด เป็นเริ่มวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หกเจ็ด จนถึงเดือนพฤษภาคม ปี หกแปด ปีหน้าสำหรับโครงการปุ๋ยคนละครึ่งก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผมกระจายข่าวกันออกไป ปุ๋ยคนละครึ่งเลื่อนจาก สิบห้า กรกฎาคม เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หกเจ็ด ครับ ซึ่ง ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หกเจ็ด ก็จะเป็นวันเดียวกันที่นายกรัฐมนตรีนะครับ จะมีการแถลงโครงการเติมเงินดิจิทัล wallet หนึ่งหมื่น บาทว่าจะมีการแถลงในวันลงทะเบียนนะครับ วันได้รับเงินกันอย่างไรวันที่เท่าไหร่นะครับ ก็จะมีการแถลงในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หกเจ็ด เช่นเดียวกัน ก็เตรียมตัวในการ รับการแถลงจากท่านนายกรัฐมนตรีอีกครั้งนะครับ ว่าจะลงทะเบียนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ แล้วก็เงื่อนไขจะยังคงเป็นเหมือนเดิมหรือไม่ก็ต้องติดตามกันนะครับ ซึ่งจากข้อสรุปท่านผู้ชมผมติดตามข่าวสารมาปรากฏว่าสำหรับเงินดิจิทัล wallet หนึ่งหมื่น บาท จะมีการประชุมกันนะครับในวันพรุ่งนี้ สิบห้า กรกฎาคม หกเจ็ด เพื่อที่จะได้ข้อสรุปที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นต่อไป ตรงนี้ถ้าหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับ ผมจะรีบมาแจ้งให้ทราบกันต่อไปนะครับผม สำหรับโครงการนะครับเงินดิจิทัล wallet หนึ่งหมื่น บาท คนที่ไม่มีมือถือยังไม่ต้องกังวลครับ จะมีการใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชน คนที่ไม่มีมือถือจะมีการใช้เงินดิจิทัล wallet หนึ่งหมื่น บาท ผ่านบัตรประชาชน แต่ว่าต้องรอประกาศกันก่อนครับ ตอนนี้จะเป็นในส่วนของคนที่มีมือถือนะครับ มีสมาร์ทโฟนที่สามารถโหลดแอปที่ชื่อว่าทางรัฐมาไว้ที่มือถือก่อนได้ครับ โดยแอปทางรัฐปัจจุบันสามารถเข้าสู่ระบบและยืนยันตัวตนเบื้องต้นเพื่อใช้บริการแอปทางรัฐได้ก่อนได้เลยนะครับ จะใช้แอปไทยดีในการยืนยันตัวตนสมัครเข้าแอปทางรัฐ หรือว่าใช้บัตรประชาชน หรือว่าใช้ตู้บริการประชาชนเซเว่นนะครับ หรือว่าไปรษณีย์ก็ได้ในการยืนยันตัวตนเข้าสู่แอปทางรัฐนะครับ และถ้า ยืนยันตัวตนเข้าสู่แอปทางรัฐได้แล้วนะครับ ก็จะใช้บริการ ข้อมูลของเรากับแอปทางรัฐได้เยอะแยะมากมายนะครับทั้งส่วนของข้อมูลใบขับขี่ข้อมูลการรักษาพยาบาลเป็นต้นนะครับส่วนเมนูของเงินดิจิทัล wallet หนึ่งหมื่น บาทที่เป็นส่วนของเมนูนโยบายทางรัฐนโยบายของรัฐแล้วก็เข้าไปจะเป็น เงินดิจิทัล wallet หนึ่งหมื่น บาทพอกดเข้าไปแล้วกดยินยอมข้อมูลนะครับปรากฏว่ายังอยู่ในช่วงของการพัฒนาเพราะว่ายังไม่ได้เป็นการเปิดลงทะเบียนอย่างเป็นทางการนะครับโอเคท่านผู้ชมก็ โหลดมาไว้ก่อนได้นะโหลดมาไว้ก่อนได้ไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าเป็นแอปของรัฐบาลสำนักพัฒนาสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล โครงการมหาชนของสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับถือว่าเป็นแอปจริงไม่ต้องกังวลโหลดมาใช้ก่อนได้เลยนะครับโอเคท่านผู้ชมก็แจ้งข่าวสารกันประมาณนี้กันก่อนครับเบื้องต้นเดี๋ยวได้หามีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรีบมาแจ้งให้ทราบต่อไปนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์Mainy Channel กันนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์กันด้วยนะครับพักผ่อนกันอย่างมีความสุขใครที่ทำงานกันอยู่ก็สู้ๆกันนะครับผมสวัสดีครับ